สวัสดีค่ะเคยสงสัยไหมว่าเวลารู้สึกไม่สบายแล้วอยากบอกหมอเป็นภาษาอังกฤษว่าเป็นอะไรจะใช้คำว่าอะไรบ้าง วันนี้มารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ Sign of illness หรืออาการของโรคที่เจอบ่อยทั้ง fever dizziness headache และอีกเพียบ เข้าใจง่ายใช้ได้จริงไม่ต้องกลัวพูดผิดอีกต่อไป
Fever.
ไข้
High temperature.
ไข้สูง
Chills.
อาการหนาวสั่น
Shivering.
อาการสั่น
Headache.
อาการปวดศีรษะ
Dizziness.
อาการเวียนศีรษะ
Fainting.
การเป็นลม
Loss of consciousness.
การหมดสติ
Numbness.
อาการชา
Stiffness.
อาการข้อติดแข็ง อาการตึงของกล้ามเนื้อ
Spasm.
อาการชักกระตุกของกล้ามเนื้อ
Pain.
อาการเจ็บปวด
Lump.
ก้อนเนื้อ
Growth.
เนื้องอก
Tumor.
เนื้องอก สามารถหมายถึงเนื้อร้ายหรือลักษณะอื่นได้
High blood pressure.
ความดันโลหิตสูง
Hypertension.
ความดันโลหิตสูง
ประโยคตัวอย่างคำศัพท์หมวดอาการของโรค
After being out in the rain for hours, she developed a high fever and had to rest for the entire day.
หลังจากตากฝนเป็นเวลาหลายชั่วโมงเธอก็เริ่มมีไข้สูงและต้องพักผ่อนตลอดทั้งวัน
A high temperature in children should never be ignored, as it could indicate a serious infection.
ไข้สูงในเด็กไม่ควรมองข้าม เพราะอาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อที่รุนแรง
He felt chills running through his body even though the room was warm, which worried the doctor.
เขารู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวแม้ว่าห้องจะอุ่นซึ่งทำให้แพทย์เป็นกังวล
Shivering is often one of the first signs that the body is trying to fight off an infection.
อาการสั่นมักเป็นหนึ่งในสัญญาณแรกที่แสดงว่าร่างกายพยายามต่อสู้กับการติดเชื้อ
The constant headache made it difficult to concentrate, so she had to leave work early.
อาการปวดหัวอย่างต่อเนื่องทำให้ยากจะมีสมาธิจึงต้องกลับจากที่ทำงานก่อนเวลา
When he stood up too quickly, a wave of dizziness hit him, and he had to sit down immediately.
ตอนที่เขาลุกขึ้นเร็วเกินไปอาการเวียนศีรษะก็ถาโถมเข้ามาจนต้องรีบนั่งลงทันที
Fainting in crowded places can be dangerous, especially if there's no one nearby to help.
การเป็นลมในที่แออัดอาจเป็นอันตรายโดยเฉพาะถ้าไม่มีใครอยู่ใกล้เพื่อช่วยเหลือ
A sudden loss of consciousness during physical activity might signal a serious heart condition.
การหมดสติอย่างกระทันหันระหว่างออกกำลังกายอาจเป็นสัญญาณของโรคหัวใจร้ายแรง
Prolonged numbness in the hands or feet should not be ignored, as it may point to nerve damage.
อาการชาที่มือหรือเท้าเป็นเวลานานไม่ควรมองข้ามเพราะอาจบ่งชี้ถึงความเสียหายของเส้นประสาท
Morning stiffness that lasts for more than an hour can be a sign of inflammatory arthritis.
อาการตึงในตอนเช้าที่นานเกินหนึ่งชั่วโมงอาจเป็นสัญญาณของข้ออักเสบแบบอักเสบ
A leg spasm in the middle of the night woke him up in pain.
อาการชักกระตุกของขาในตอนกลางคืนปลุกเขาขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด
The sharp pain in the chest should never be ignored and must be evaluated by a doctor.
อาการเจ็บแปลบที่หน้าอกไม่ควรถูกมองข้ามและควรได้รับการตรวจจากแพทย์
A painless lump in the neck might be nothing, but it's better to have it checked just in case.
ก้อนเนื้อที่ไม่มีอาการเจ็บในลำคออาจไม่เป็นอะไร แต่ก็ควรตรวจไว้เพื่อความปลอดภัย
The unusual growth on his skin was removed and sent for a biopsy to rule out cancer.
เนื้องอกที่ผิดปกติบนผิวหนังของเขาถูกตัดออกและส่งตรวจเพื่อวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งหรือไม่
The M R I showed a benign tumor that didn't require surgery.
ผล เอ็ม อาร์ ไอ แสดงให้เห็นว่าเป็นเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรง ซึ่งไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
High blood pressure can damage organs over time if not properly managed.
ความดันโลหิตสูงสามารถทำลายอวัยวะต่างๆ ได้หากไม่ได้รับการควบคุมอย่างเหมาะสม
Hypertension is often called the silent killer because it rarely shows symptoms until it's too late.
ความดันโลหิตสูงมักถูกเรียกว่าฆาตกรเงียบ เพราะแทบไม่มีอาการแสดงจนกระทั่งสายเกินไป
การรู้จักและเข้าใจคำศัพท์เกี่ยวกับ Sign of Illness ช่วยให้การพูดคุยกับแพทย์เป็นเรื่องง่ายขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษการเรียนรู้คำเหล่านี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องภาษาธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการดูแลตัวเองและคนรอบข้างในระดับสากลฝึกใช้ให้คล่องไว้จะได้สื่อสารเรื่องสุขภาพอย่างมั่นใจและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษอีกเพียบ